สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทานข้าวคุณต้อมอีกแล้ว วันนี้พามาตรงใหม่ ที่นี่คือสวนดอนธรรมครับ สวนอาหารดอนธรรมในจังหวัดกาฬสินธุ์แถวแถวบ้านต้อน เลยบ้านต้อนมานิดนึงนะครับในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ สวนอาหารนี้ผมเคยมาถ่ายแล้ว ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าจะเจอนะครับ สวนอาหารดอนธรรมพิมพ์ก็ไปดูเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ สวนอาหารดอนธรรมนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูเมนูที่จะสั่งกินนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าช่องผมมีแต่อาหารการกิน <laughs> ทั้งขอโทษด้วย นี่มีลาบก้อย พาคุณต้อมมาสัมผัสนะครับ ที่ร้านนี้สวนอาหารดอนธรรมนี่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยส้มตำต้มไก่บ้านนะครับ ผมเนี่ยต้มไก่บ้านนะครับ เนี่ยใส่ใบมะขามอ่อนนะครับแล้วก็ลาบก้อยบอกเลยว่าลาบก้อยเขานี่อร่อยมากลาบเนื้อวัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็มาเราคุณต้อมเรา
สวัสดีครับผม
มาเจอกันนะครับสัมผัสกันตรงนี้ที่ร้านอาหาร
แกงจีดังเสือ
นะครับ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
เสียบเหมือนกันครับเนี่ยตำบักหุ่งลาบก้อยส้มตำตำมะหุงลาบก้อยส้มตำต้มไก่บ้านนะเป็นไงว่าต้มไก่บ้านเนี่ยรสชาติเป็นไงวะ
เป็นไงครับ
ยอดมากอร่อย
ก้อยเนื้อใส่ข่าซอยข่าใส่ ลมบรรยากาศกำลังดีครับผม วันนี้มาเปิดหูเปิดตาที่
สวนอาหาร
สวนอาหาร
ดอนธรรม
ครับพี่อันเขาแนะนำมาวันนี้
แต่พาไปกินตรงใหม่เรื่อยๆ ก็เลยพาคุณต้อมมาตรงนี้เนี่ยแต่คุณต้อมว่าถูกใจอยู่บรรยากาศมันเงียบดี
ครับ
มันไม่ได้ติดถนนใหญ่นะครับ ตรงเนี้ย ก็มีสระเลี้ยงปลา ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่หญ้าแถวนี้เต็มไปหมดเขียวขจี
ตำบักหุ่งใส่ประกอบ
ตะกี้ผมมาไม่ร้อน
เป็นแต่แฟนดิ
ต้มไก่อร่อยเนาะ
ครับ
บรรยากาศก็เดิมๆครับถ่ายกินอาหารนะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้แวะมาหาพี่ชาย วันนี้เป็นวันว่างผมก็แวะมาหาแกตลอด
ใช่
ครับ วันนี้มีแวะไปถ่ายคอนเทนต์ที่ไหนไหมพี่มัน
อืม
มีไหมครับ
ไม่ครับ วันนี้ยังไม่มี
เราก็มาเจอกัน
ใช่
เที่ยงกันพอดีเลยเนาะตลอดเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ พอดีกันเลย
มาแบบพร้อมจังว่ากินข้าวพอดีเลย
อืมใช่
หิวข้าวพอดีเลยก็
ใช่
ขี่รถมาประมาณเกือบ
อืม
20 นาทีได้มั้งเนาะ
ครับ
บรรยากาศเขาดีครับสวนเป็นสวนส่วนตัวนะฮะ
อืม
ทางเข้ามาก็เป็นป่า พี่อันกินน่าอร่อยมากเลย
อืม พอดีคุณต้อมมาพอดีว่าเมื่อเช้านี้ กินไก่ KFC กินแค่ไม่กี่ชิ้นแต่ไม่ได้กินข้าวเหนียวเลย
ไปซื้อมาใช่ไหมพี่ไปซื้อมาเหรอ ไปซื้อมาบอก
ไก่ KFC
ครับ
ไม่ ของต้อนครับของต้อน
อ๋อของต้อน
อืม
ไม่ใช่ของไหว้นะ
ครับของฝาก ของฝากจากกลุ่ม FC เพื่อนๆ
ลาบ โชว์หน้ากล้องเลยนะ
แต่ลาบเขาอร่อยนะ
มาแล้วนึ่งปลา
อืม
กำลังมา
อืม
โหปลาตัวเริ่ม
กำลังเสิร์ฟ
ปลาตุ่มไง
อืม อืมครับ อื
อืม
มอืม
เออหวานปากเลยพี่อันน่ะ มาคักมาเนี่ยเถอะ
นึ่งปลาจ้ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม น่าอร่อยแล้วนึ่งปลานะ
ปลาขอ
เอาพี่อันจัดการ
นะ
ชิมไหม รสชาติเป็นไง
อาจารย์ชิมก่อนชิมก่อนนะจ๊ะ
ชิมเลย ซิมตอนหน่อยแท้
อืม
ก็ซิมตอนหน่อยแท้
มันบอกครับตอนนี้คือห่อนแท้ละครับจ้า
เออ
คุณผู้หญิงครับ
อื
ร้อนจังครับ
ม ไม่ยิงไม่ยิง
คุณผู้หญิงครับ อ่ะ เดี๋ยวจ้ำข้าวจ้ำกับไอ้นี้นะ กับจิ้มแจ่ว อืม สุดยอดเลย
เสียไป
อร่อยเนอะ อืม
แซ่บเบิด
ใช่ แบบสไตล์บ้านๆเนี่ย นี่นะอร่อยมาก กินกับผักลวกผัก
วันนี้อิ่มหนำสำราญจังเลยอยู่ที
ก็ นี่แก้วมันเนี่ยจ้ำแจ่วนึ่งปลา ครับอืม วันนี้ โอ้ต้องขอบคุณคุณต้อมมากเลยนะ ได้กินแบบอาหารแบบโอ้โหแบบนานๆทีได้เข้ามาสวนดอนธรรมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้มานานแล้วนะ
วันนี้พี่อั๋นเป็นคนเลี้ยงนี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่
เออ
ใช่
ขอบคุณคุณต้อมเลยพี่เป็นคนเลี้ยงอ่ะวันนี้
อืมใช่ใช่ใช่
พี่อั๋นจัดเต็มให้เลยวันนี้ครับ
ถ้าผมเลี้ยงก็ขอบคุณคุณต้อมที่มาด้วยกันใช่ใช่ เนี่ย
เลี้ยงผมจริงๆนะเดี๋ยวเขาไม่เชื่อนะพี่ ต้องเลี้ยงผมจริงนะ
อืมใช่ใช่ ใช่ ผมจะว่าเดี๋ยวจะว่าโกหก
ครับ
อืม
เงินเดือนพี่อั๋นออก
ใช่ครับ
แล้วก็
เดือนเท่าไหร่180,000
ได้ค่าถ่ายคลิปกับพี่เบิร์ดด้วยวันว่างๆด้วย
ใช่ ก็เลยเลี้ยงคุณต้อมซะหน่อย นะครับตอบแทนคุณต้อมหน่อยนึง
เลี้ยงสาว
เลี้ยงกระทั่งสาวชวนสาวมากินด้วยวันนี้ต้อนรับ <laughs> สาวภาคเหนือ
สาว สาวเนี่ย
อืม
ไก่หยาบไหมหยาบไหม นุ่มไหมไก่
เขาบอกว่าไก่บ้านนะเขาบอก สั่งต้มไก่บ้านเลย โอ้พี่ผู้หญิงครับ ทำไมไม่กินนะครับ
กินเลยจ้ะกินได้แต่อันนี้แหละอันอื่นกินบ่ได้
อ๋อครับ กินสิครับพี่ผู้หญิง ผู้หญิง <laughs> กินสิครับผม
มันยิง
ผู้สาวผู้สาวเฒ่า
กินเลยครับผู้หญิงครับ
สาวแม่ฮ้าง
<laughs>
เอาไปทางไหน มันสิถึง ถึงบ่แจว แจวแจว
มีแหง ต่อไปนะครับพี่อั๋นเขาจะเต้นให้ดูนะครับผม
อืม
รายการต่อไปพี่อั๋นจะเต้นให้ดูนะครับ
อ่า
อ้าว หนึ่งสองสาม
เด้ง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 เฮ้ย
บ้าพอกัน
ว่ากันวะ เอา แจ้งให้ชัดหน่อย อืม
ลองมันตก
ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับคือการแสดงจบลงไปแล้ว
อืมก็ตลกเข้ากันนิดนึง
เดี๋ยวคลิปไม่มีอะไร
<laughs>
ต้มไก่นัวเหรอ
น้องผงชูรส เป็นไงบ้างปลา ลองหางปลาดิโอ้โห
อืม
หางปลาเอาน้ำจิ้มให้ผมดิ น้ำจิ้ม
เอา
น้ำจิ้ม
ข้าวแล้วกล่องไหม
น้ำจิ้ม อยากได้น้ำจิ้มอ่ะ
แก้วก็เป็นแก้วแบบ
แม่บ้าน
แก้วปลาร้านะครับแก้วปลาร้า จิ้มแรงไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันจะเค็ม
อืม
ข้าวเหนียวเหรอ
อืม
เอาเข้าปะ
เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวตัก อยู่ไหนวะ
คาตอนบ่
นะ
คาตอนบ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดินไปสั่งเอา มันอยู่นี่แป๊บนึง
ก้างซอสก้างเข้าไป เวลาแกได้กินอาหารนะหรืออะไรนะ แกจะเหมือน <laughs> คนมีความสุขมากนะเห็นแกกินนะแกมีความสุขมากๆเลยนะครับ เวลาแกได้ทานอาหารหรือได้กินนะครับเรื่องกินนี่ยกให้แกเลยเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ มาแล้วบอก
ครับเดี๋ยวมันกำลังมา กำลังมากำลังมา อืม เนี่ย อ๋อต้นป่าปลาช่อนปลาช่อน
มาสั่ง
ปลาเลี้ยงหรือปลาขึ้นนั่น
ปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยง
ก็สิเลี้ยงแน่ ธรรมศาสตร์แน่ล่ะรวมๆกัน
น้ำ
มีบุญนี่หลีเสิร์ฟน้ำให้
<laughs> อืม
ลมทั้งวันเลยนะครับวันนี้ น้ำดื่ม ขอบคุณครับผม
ครับผมเสิร์ฟน้ำคุณต้อม
ครับโอ้ สิเลียฮอด ก้นแก้วพุ่นนะ
นึ่งปลาก็อร่อยนะนึ่งปลาเนี่ย
นึ่งปลาอะไร
อร่อยนึ่งปลา อร่อยมากนึ่งปลานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ธรรมดา ปลาช่อนตัวใหญ่ขนาดนี้นานๆที คิดถึงแต่ช่วงที่ยายผมมีชีวิตอยู่ นึ่งไม่กินเก็บประจำ
คิดถึงเลยเนาะพูดมา
แต่วันนี้ไม่ได้กินนานแล้วตั้งแต่นึ่งอยู่บ้านเองก็ไม่ได้นึ่งกินเองนานแล้ว ไม่ค่อยได้นึ่งส่วนมากมีแต่ต้ม
ประมาณกี่โลครับนี่
อันนี้ครับ อันนี้เลย นับได้
2 โลได้ปะ
น่าจะประมาณสัก เกือบ2 โลได้ ประมาณนี้
ตัวใหญ่มาก
บ่แพงได้270
ไม่แพงกับข้าวไม่แพงครับที่นี่ กับข้าว ก็อร่อยถูกปาก ครับเดี๋ยวเราไป มาวันนี้ก็เดี๋ยว โอกาสต่อไป เราจะไปที่ไหนอีกรอติดตามนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ เราต้องมีโอกาสไปกินแน่ๆนะ
ครับ ครับ